สร้างอาชีพเสริม มีรายได้เพิ่ม ฝึกอาชีพฟรีกับกศน.
ระหว่างวันที่ 10-21 มีนาคม 2564 กศน.อำเภอนายายอามจัดกิจกรรมฝึกสอนอาชีพระยะสั้นรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ งบ1อำเภอ1อาชีพ หลักสูตรวิชางานสานเชือกมัดฟางจำนวน 55 ชั่วโมง ณ ชุมชนบ้านยางระหง หมู่ที่ 2 ตำบลกระแจ อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี จำนวนผู้เรียน 16 คน
ค่ะกลุ่มนี้ก็มีความตั้งใจเรียนกันดีนะคะ ทุกคนมีความตั้งใจมากขยันขันแข็งกันทุกคนเลยค่ะ ทุกคนมีพื้นฐานนะคะ บางคนทำเสร็จแล้ว บางคนยังทำยังไม่
หลังจากที่เราเสร็จภารกิจทางบ้านแล้วนะคะ เราก็มารวมกลุ่มกันทำนะคะ เป็นการทำเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ขายได้ด้วยนะคะ เสริมรายได้ของผู้มีเวลาว่างเยอะนะ
ขอบคุณกศน.ค่ะ ที่นำความรู้ดีๆเข้ามาให้กับตำบลของเรานะคะ สามารถทำใช้เองแล้วก็ขายได้ เรามีขายออนไลน์ด้วยนะคะ แล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้น
คนไทยทุกช่วงวัยมีนิสัยรักการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ในเดือนมีนาคม กศน.อำเภอนายายอามได้ขับเคลื่อนนโยบายส่งเสริมการอ่านของสำนักงานกศน.จังหวัดจันทบุรี เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนทุกช่วงวัยในพื้นที่ มีนิสัยรักการอ่านและได้เรียนรู้ตลอดชีวิต โดยผนึกกำลังทุกภาคส่วน ร่วมรณรงค์ส่งเสริมการอ่าน เพื่อพัฒนาทักษะและการคิดวิเคราะห์อย่างสร้างสรรค์ บูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานสถานศึกษาที่เกี่ยวข้อง เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับนักเรียน นักศึกษา ประชาชนในพื้นที่ ตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนถึงระดับผู้สูงวัย ได้เรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างหลากหลายรูปแบบ และสอดคล้องกับพฤติกรรมการอ่านของคนในศตวรรษที่ 21
เป็นได้